ครับโดยศรสนะครับได้ประกาศห้ามใช้อาคารและห้ามอยู่หรือห้ามเข้าในพื้นที่ใดๆครับ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้ารับผิดชอบตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้ลงนามในประกาศศูนย์รักษาความสงบฉบับที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องห้ามใช้อาคารหรือเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่ใดๆหรือห้ามเข้าไปในพื้นที่ใดๆและห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ โดยห้ามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดใช้อาคารหรือเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่หรือห้ามเข้าไปในพื้นที่ดังต่อไปนี้ยกเว้นได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ได้แก่หนึ่งคือทำเนียบรัฐบาลรัฐสภากระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบริษัทมหาชนจำกัดกสทโทรคมนาคมสำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ บริษัทมหาชนจำกัด ที โอ ที แจ้งวัฒนะ สถานีดาวเทียมไทยคมสถานีให้บริการภาคพื้นดินไทยคมลาดหลุมแก้ว หน่วยงานรัฐอื่นรวมถึงศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พร้อมกันนี้ก็ห้ามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการอันก่อให้เกิดความไม่สงบหรือกระทำการยั่วยุปลุกปั่น ต่อการปฏิบัติงานของเจ้าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานเจ้าหน้าที่และความสงบสุขของประชาชนเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่ หรือห้ามเข้าไปในถนน ยี่สิบหก สายที่มีการชุมนุมเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และได้ออกประกาศศูนย์รักษาความสงบฉบับที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องห้ามนำอาวุธออกนอกเคหสถานหรือสิ่งใดที่อาจนำมาใช้ได้อย่างอาวุธออกนอกเคหสถานภายในเขตพื้นที่ที่ประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน